ครับผมกสวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคน ก็ห่างหายกันไปนะครับ หลายมือหลายเว้นพอสมควรนะไม่ได้มาลงให้นะครับ ก็ติดธุระบ้างนิดหน่อย นะ แต่ก็ <coughs> ยังไม่ได้ไปไหนหรอก ก็คือ ผมก็ยังคำนวณนะครับ ยังนั่งคิดนั่งคำนวณตัวเลขอยู่ แต่ว่าสูตรนั้น ยังไม่ลงให้นะครับ คือสูตรคำนวณไว้แต่ไม่ลงให้ ก็คือให้มันผ่านงวดนี้ไป ก็คือมันจะเป็นสูตรใช้จริงไปเลยนะครับ อันนี้นะยังเป็นสูตรเก่านะครับ ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ให้ยึด โครงสร้างนะครับ 2ตัวบนล่างนี้ไว้เป็นหลักนะ ถ้า นำเสนอ ให้กับพี่น้องหลายๆสูตรบางครั้งมันก็ มัน ยังไงอ่ะ มันจะ พาให้เราหลุดจากเลขกลุ่มนี้ไปนะครับ ยังไงก็แล้วแต่เลขกลุ่มนี้นะครับ ซื้อยังไงก็ได้นะครับ ให้อยู่ภายในกรอบนี้ แล้ว ท่านจะมีโอกาสถูก นะ ท่านจะมีโอกาสถูกถึงแม้ว่าท่านจะไปได้เลขดังเลขเด็ดอะไรมาถ้ามันไม่มีในกรอบนี้นะครับ ก็ให้ลดน้อยลงนิดนึง นะ แต่ถ้าเกิดมันได้มาแล้วมันตรงอยู่ในกรอบพวกนี้ ก็น่าจะจัดได้นะครับ <coughs> อันนี้ นะครับ เป็น2ตัวบน ตรง นะ หลักสิบงวดที่แล้วนี่มันมี3ตัวนะแต่งวดนี้มันมี4ตัว นะครับ4ตัวเพราะว่า มันมีสูตรใหม่สูตรหนึ่งที่ผมคิดขึ้นมา แล้วมันเดินดี นะครับแต่สูตรผมยังไม่เสนอยังไม่ลงให้แต่ผมต้องเอาสูตรมาด้วยนะครับ เอามานี่ ก็คือมาสำรองแต่สูตรผมยังไม่ได้บอกว่าเอาตัวไหนบวกตัวไหนนะครับ10บนวันนี้1 3 4 8นะ1 3 4 8ก็คือนี่4 1 3 4 1 8 3ผมจับไว้แล้วล่ะ จับตามนี้แหละ นะ มันเป็นเลขทั้งหมดกี่ตัวเนี่ย 1 2 3 4 5 10 15 16 17 18 19 ชุดนะครับ 19 ชุดเยอะพอสมควร แต่ว่ามันเป็นแบบตรงนะครับ ทีนี้ <coughs> เราจะมาดูนะครับ เป็นเด่นบน 10 หน่วยนะครับ เป็นสูตรเก่านะ เป็นสูตรง่ายๆนะครับ บางท่านก็จดสูตรไว้ บางท่านก็ไม่ได้จดสูตรไว้นะ อันนี้งวดที่แล้วก็ผ่านนะครับ เพราะว่ามันออกที่ 6 6 5 เราคำนวณได้ 6 7 8 นะครับ 6 7 8 6 ก็ยังติดที่หลัก 10 อันนี้ก็คือเด่นบน 10 หน่วยนะครับ ไม่รู้มาหลัก 10 หลักหน่วยไม่รู้ แต่มันก็เป็นเลขถึง 3 ตัวนะใช้แค่ 2 ตำแหน่งบวกกัน 6 บวก 2 เท่ากับเลข 8 นะครับ 8 ให้อยู่ตรงกลางได้เท่าไหร่เพิ่ม 1 ลด 1 แค่นี้ 9 บวก 6 เท่ากับ 15 เพิ่ม 1 ลด 1 4 บวก 1 เป็น 5 เพิ่ม 1 ลด 1 อย่างนี้นะครับนะอันนี้ได้ 7 7 8 9 ออก 79 นะครับ 4 5 6 ออก 63 4 5 6 ออก 3 9 5 เลข 5 นะครับ 901 012 890 8 นะครับ ออก 481 ไปที่หลัก 10 678 8 ไปที่หลักหน่วย 012 1 มาที่หลัก 10 901 มาทั้ง 9 ทั้ง 0 นะ วันนี้เข้า 10 หน่วย 3 4 5 เลข 3 นะครับ 3 4 5 อีกเลข 4 แล้วมาหลุดงวดนี้งวดหนึ่งนะครับ หลังจากที่มันเดินยาวมา แล้วก็ 9 บวก 8 เท่ากับ 17 ได้เลข 7 เพิ่มเป็น 8 ลดเป็น 6 ได้ 6 7 8 ออก 3 3 6 เลข 6 นะครับ ไปที่หลักหน่วย 0 บวก 1 ได้ 1 <coughs> ออก 0 4 1 นะครับ หลักหน่วย 5 บวก 2 เป็น 7 5 บวก 2 เป็น 7 อ๋อ อันนี้ผมเขียนสลับกันนะ 5 บวก 2 เท่ากับเลข 7 ตรงนี้เลข 7 มันออกที่ 8 6 7 งวดนี้มาครบ 3 ตัว ผมก็เลยงงไปด้วยกับมันเลยนี่ <laughs> 6 7 8 ออก 8 6 7 งวดนี้มาถึง 3 ตัว งวดที่ 16 นะครับ2บวก 7 เท่ากับเลข 9 เพิ่มเป็น 0 ออก 6 0 6 2บวก 4 เป็น 6 ออก 6 6 2 9บวก8เท่ากับ17ได้เลข7ลดเป็น6เพิ่มเป็น8ออก6 6 5นะครับ นะ วันนี้เป็นงวดที่19นะครับ เป็นสูตรเก่าของเรานะครับแล้วก็ใช้จริงมาแล้ว อันนี้สูตรนี้ผมเพิ่ง นำเสนองวดก่อนงวดวันที่1เดือน10นะก็ผ่านนะครับเลข6ก็ยังเดินที่หลัก10นะมีหลักร้อยด้วย นะครับ งวดนี้ หลักร้อยครั้งที่2หน่วย หลักร้อยครั้งที่2ก็คือเลข8บวกหลักหน่วยครั้งที่3ก็คือเลข9มันยับไปหน่อยเนาะ ตำแหน่งนะครับ1 2 3 4นะตำแหน่งที่ใช้ก็คือตำแหน่งนี้8บวก9นะครับ8บวก9เท่ากับ17ได้เลขตัวเดิม นะครับ8บวก9เท่ากับ17 7เพิ่มเป็น8ลดเป็น6นะได้6 7 8เด่นที่10หน่วยเท่านั้นนะครับ เด่นที่10หน่วยนะ6 7 8อันนี้นะ ร้อยคอ2กับหน่วยคอ3นะครับ วันที่แล้วก็ลงให้อยู่ มันเด่นที่6 7 8น่าจะติด10หน่วย บนนะครับ น่าจะติด10หน่วยบนทีนี้ อันนี้เป็น10บนโดยตรง นะเพราะฉะนั้น7 8เนี่ยมันก็มาได้อยู่แล้วนะครับมันก็คือตัวเด่นนะอันไหนที่ติด6 7 8เพราะฉะนั้นผมจะ <coughs> คัดเด่นขึ้นมาให้นะครับ คัดเด่นขึ้นมาให้อีกทีหนึ่งก็คือ ตัวที่มันติด6 7 8นี่ น่าจะเด่นสุดนะครับ เพราะว่าหลัก10เราก็มีเลข8อยู่แล้วแต่ตัวเด่นสุด ต้องติด6 7 8ไว้นะครับ ก็คือเราจะคัดขึ้นมาอีก1ขั้นตอนนะครับจากเลข กี่ชุด19ชุดนะเพื่อให้มัน น้อยตัว แต่แต้มงวดที่แล้วนี่หลุด งั้นงวดนี้ผมคิดว่าผมจะไม่เอาแต้มมายุ่งนะถึงแม้ว่ามันจะเยอะหน่อยนะครับ ติดเลข7ติดเลข8ติด6ติด7อันนี้ ติด8ทั้งหมดเลย นะ เพราะฉะนั้นแถวนี้เด่นสุดแล้วมั้ง ก็คือเราจะตัดให้มันเหลือน้อยตัวนะครับ อันนี้ ขนาดว่าน้อยตัวก็ยังเยอะอยู่ นะ37อีกตัวหนึ่ง ถ้าใครมีดับมีเด่นอะไรก็ <coughs> ว่ากันไปนะครับเพราะว่าหลายๆท่านก็คงจะ เป็นนักคิดนักคำนวณอยู่พอสมควรนะครับ นะ มันก็มีเข้ามีหลุดนั่นแหละไอการคิดการคำนวณ พี่น้องจะเห็นว่าไอ้83กับ38เห็นไหมมันจะกลับตัวมันถึงมันถึงเป็น19ตัวนะ83 38 84 48นะครับ แต่เลข84นี่ก็ออกยากหน่อย ทั้งนี้ทั้งนั้นผมจะไม่ตัดนะครับ นะ38 83 84 48ก็คือกลับไว้แล้วนะครับ แล้วมีตัวไหนอีกไหม ไม่มีแล้วมั้งเนาะ นะอันนี้ก็คือเด่นละ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11เหลือ11ชุดนะครับเป็น2ตัวบน ถ้ามาก็น่าจะตรงนะครับเพราะว่า <coughs> หลัก10บนโดยตรงเรา มันเป็นอย่างนี้ แล้วเมื่อกี้เด่น10หน่วยนะ เด่น10หน่วยนี่ พี่น้องก็ไปบวกดูได้นะเด่น10หน่วยแล้วก็เราได้6 7 8อยู่แล้วเดี๋ยว มันเป็นเลขตัวเดิมเดี๋ยวผมขอดู อ๋ออย่างงวดนี้นะ4 5 6งวดต่อไปก็4 5 6เห็นไหมได้4 5 6เหมือนกัน หลัก10แล้วมาหลักหน่วย0 1 2 8ก็3 4 5 3 4 5อันนี้หลักหน่วยทั้งนั้น มันยังวิเคราะห์ไม่ได้6 7 8กับ6 7 8 6 7 8งวดนี้หลุดแล้ว6 7 8งวดนี้กลับมาเดิน นะ6 7 8 5 6 7โอเค6 7 8น่าจะนะครับ คาดว่านะ น่าจะเป็นหลักหน่วยแล้วล่ะ ถ้า8มาเนี่ยนะถ้า8น่าจะเป็นหลัก10นะ ถ้า8นะ แต่ไอ้6กับ7นี่น่าจะอยู่หลักหน่วย ก็ให้พี่น้องไปพิจารณาอีกทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น แล้ว8กับ7เขาอยู่ด้วยกันเขาเคยมาด้วยกันด้วยนะครับ เคยมาด้วยกัน แล้วก็เลขทั้งหมดนี่ถามว่าหลักหน่วยหลักอันนี้เอามาจากไหนผมเอามาจากนี้ทั้งนั้นแหละ ผมจะไม่ยอมออกจากตัวนี้เด็ดขาดนะครับ อย่างหลัก10ตัวนี้ที่เป็นเลข4ใช่ไหมผมเอาตั้งแต่47ไปถึง41ก็คือตัวนี้เลย นะครับ เด่น1ล่ะ นี่1ก็อยู่นี่ แต่ที่นี่ว่าไอ้ตัวเนี้ยเราปักหลักอยู่แล้วไง เนี่ย14 15 16 17นะครับ14 15 16 17อย่างนี้ไอ้13นะถ้ามันจะออกก็ให้มันออกไปซะ นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็เขียนเอาหมดนั่นแหละนะเขียนเอาหมดทุกตัว แต่เราตัดแล้วมันก็เหลือ กี่ตัวแล้วล่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ตัวนะ11ตัวแต่น่าจะน้อยกว่านี้อีกอยู่นะครับยังพอมีเวลานะ เดี๋ยวต่อไปนี้จะลงให้ทุกวันนะครับ แล้วก็ อะไรอะตัวล่างผมลงให้ยังไม่รู้นะ เพิ่งมาเปิดเจอก็เอาเลย แล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยไอ้เจ้าตัวเด่นเนี่ย นะ เด่นตัวเนี้ยก็เหมือนกัน มันเด่นบนเด่นล่าง นะครับไอ้012นี่ผมก็เคยบอกไปแล้ว ไอ้ตัวเนี้ยไอ้012เนี่ยมันมาได้ทั้งบนทั้งล่างหรือมาแค่บนหรือมาแค่ล่าง แต่ โอกาสมานั้นสูงมากนะครับ012แต่ในชุดโครงสร้างเรานั้น ไม่มีเลข2นะไม่มีเลข2หรือว่าเขาจะล็อก2332หรือเปล่า นะก็ดูว่าเขาจะล็อกหนีจากชุดโครงสร้างยังไง นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยว เจอกันคลิปหน้าดูว่าจะ นำเสนอ2ตัวล่าง ให้ก่อนนะครับ อันนี้2ตัวบนก็ เริ่มตัดให้แล้ว โอกาสมีไหม โอกาสมันไปตรงกับเลขพี่น้องบ้างไหมหรือว่า ตัวไหนดับตัวไหนเด่นอะไรก็ ว่ากันไป นะ โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจะดู2ตัวล่างให้ก่อนว่าลงให้ยังไม่รู้ผมก็จำไม่ได้เนาะเพราะว่าไม่ได้มาเจอกันหลายวันนะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวมีความคิดเห็นว่ายังไงตัวไหนมีความคิดเห็นว่าน่าจะมาตัวไหนตัวไหนดับ หลักไหนอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับเพื่อเป็นแนวทาง ให้กับ เพื่อนๆให้กับพี่น้องนะครับ ก็คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ